สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศินีนา ใบสนินะคะ ตำแหน่งนักกายภาพบำบัดนะคะ เป็นนจพโรงพยาบาลระโนด ดูแลคนพิการที่ทำงานในโรงพยาบาลระโนดนะคะ โรงพยาบาลระโนดมีภารกิจในการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวม เป็นโรงพยาบาลชุมชนแห่งคุณภาพและความสุขที่มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการแบบองค์รวม โรงพยาบาลระโนดนะคะ มีจำนวนคนพิการที่ทำงานจำนวนทั้งหมด แปด คนนะคะ เป็นการจ้างงานจากบริษัทภายในจังหวัดนะคะจำนวน เจ็ด คน และเป็นการจ้างงาน จากบริษัทผ่านมูลนิธินวัตกรรมจำนวน หนึ่ง คนก็คือ นางสาวนวพรจินดารัตน์นะคะตำแหน่งพนักงานประจำตึก หญิงนะคะ โรงพยาบาลระโนด โรงพยาบาลระโนดมีนโยบายพัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะ โดยเน้นวิชาการ ฝึกการเรียนรู้โปรแกรมการจัดจำหน่ายผู้ป่วยทางคอมพิวเตอร์นะคะ เน้นการใช้งานคอมพิวเตอร์ และเน้นการประสานงานร่วมกับ แผนกต่างๆนะคะ เพื่อ เอ่อเพิ่มความกล้าให้กับคนพิการนะคะ ก่อนมีการจ้างงานคนพิการเมื่อก่อนจำนวนเจ้าหน้าที่กับภาระงานในโรงพยาบาลอะค่ะจะ มีไม่เพียงพอ เมื่อมีการจ้างงานคนพิการเพิ่มเข้ามาค่ะ จะทำให้คนพิการช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ได้ดีนะคะ เนื่องจากคนพิการมีศักยภาพในการทำงาน มีการมีศักยภาพในการใช้คอมพิวเตอร์ และสามารถประสานงานร่วมกับแผนกอื่นๆได้ดี คุณค่าต่อชุมชนนะคะผู้เนื่องจากคนพิการนะคะเป็นคนมีเมตตา มีจิตใจดี มีน้ำใจ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่านะคะทำให้เราได้คนพิการที่ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่มีญาติในตึกอะค่ะ โดยที่ว่าคนพิการจะไปรับยาแทน ส่งแลบแทน ผู้ป่วยที่ไม่มีญาติ เป็น เป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนพิการท่านอื่นในการทำงาน มีการเก็บออมเงินทุกเดือน การจ้างงานคนพิการนะคะทำให้คนพิการได้เห็นคุณค่าในตนเอง มีเงินเก็บออมที่สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ ไม่เป็นภาระต่อสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดดิฉันนางสาวนวพรจินดารัตน์เป็นผู้พิการทางจิตและพฤติกรรม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลตรัง และได้รับการจ้างงานมาแล้วเจ็ดปี ปัจจุบันได้จะรับการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ก่อนดิฉันจ้างได้รับการจ้างงานดิฉันว่างงานค่ะ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นปีที่สอง ที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลระโนด ช่วงที่ดิฉันทำงาน ดิฉันได้ทำงานในตำแหน่งพนักงานประจำตึก และได้ทำงานเอกสารและบริการ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ ดิฉันเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ได้ดี เข้าร่วมสังคม ได้แก่งานบุญงานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ และเข้าร่วมโมเดลวันละสิบบาท จำนวน สามพันหกร้อย บาทต่อปี ค่ะและขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนให้ดิฉันได้มีงานทำ มีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้มีเงินออม เงินเก็บไว้ในบัญชีธนาคาร และมีรายได้จุนเจือครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ